โอเคแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Evkputda และวันนี้ผมจะมารีวิวแต่ผล mythic นะครับ โอเคนะครับ ก็อาจจะมีคนอื่นรีวิวแล้วแต่ว่าที่ผมมารีวิวเผื่อแบบท่านผู้ชมอยากเอาผลไปฟาร์มเนาะสุ่มผลไปฟาร์ม ก็จะเริ่มจากผลหมาก่อนนะครับ skill แรกก็จะเป็นปล่อยหมาออกมาจากฟ้านะ เอาใหม่นะเมื่อกี้มันค้าง ก็จะเป็นการทำ damage รัวๆนะจนกว่าหมาจะหาย นี่เลยนะ ก็ดีอยู่นะครับสำหรับการฟาร์มนะครับ skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็นการคำรามนะครับ ต้องกดค้างด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู damage เลยกันแป๊บนะ นี่เลยนะคำราม โอเคนะครับ skill ที่สามเป็นการปล่อย beam ออกมา นี่เลยครับ skill ที่สี่เป็นการเสกน้องมาช่วยนะ อันนี้ก็ดีใช้ได้เลยนะผลนี้นะครับ skill สุดท้ายก็เป็นการบินนะครับ นี่เลยนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะผลต่อไปที่เราจะมารีวิวก็คือผลฟอปป้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกินก่อนเลย โอเคนะครับ skill แรกนะครับเป็นการปล่อยฟอปป้าไปนะครับ แล้วมันก็จะเนี่ยเป็นฟอปป้าไฟนะครับ skill ที่สองเป็นการปล่อยสายฟ้าฟอปป้านะ โอ้โห บอกเลยโกงแน่ skill ที่สามเป็นการเรียกแบบซูคุนะนะครับ เหมือนกลางอาณาเขตเลยเป๊ะๆ skill ที่สี่เป็นการปล่อยฟอปป้าลงมาจากฟ้านะ skill สุดท้ายเป็นการบินนะครับ นี่เลยนะ ไปดูผลต่อไปกันเลยนะ ผลที่สามนะครับก็จะเป็นผล dark นะครับ เป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ อ่ะ กดกินเข้าไป ผลนี้ก็เหมาะกับการ PVP แล้วก็ดูดมันมารวมกันนะครับ มา skill แรกเป็นการปล่อยนี่ออกไปนะ จะเป็นการผลักศัตรูนะครับ skill ที่สองต้องกดค้างนะ นี่เลยนะ เหมือนมันเป็นการแบบดูดใช่ป่ะแบบ อ่ะ เอาใหม่นะ ไม่สามารถหันไปทางอื่นได้นะ ต่อไปเลยนะ เป็น skill ที่สามเป็นการดูดนะครับ ดูดมอนนะครับ มันจะไม่สามารถขยับไปไหนได้ ต้องกดค้างเท่านั้น นี่เลยนะ skill ที่สี่เป็นการเอานี่นะครับ แล้วก็จะดูดนะครับศัตรูที่อยู่ในระยะจะดูดเข้าไปในกล่องนะครับ skill สุดท้ายเป็นการ warp นะ นี่เลยนะ โอเค ไปดูผลต่อไปเลยผลสุดท้าย ผลสุดท้ายแล้วนะ ก็จะเป็นผลโมจินะ อ่ะ กินเข้าไป อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลย skill แรกนะครับ เป็นการปล่อยหมัดโมจิออกไปนะ เหมือนมันจะ rework skill นะ skill ที่สองเป็นการ ฮะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะครับ รอแป๊บนะ สกิลที่สองนะครับ อ๋อ เหมือนกับเอาแบบ Blox Fruits นะ เอาไอ้แท่งขึ้นมานะครับ สกิลที่สามเป็นการ อะไรอะ อ๋อ ปล่อยโมจินะครับ ออกไปรอบๆนะ สกิลที่สี่เป็น อ๋อ เรียกโมจิฝนออกมานะ แบบนี้เลย สกิลสุดท้ายก็เป็นหมุนติ้วๆแบบนี้นะ นี่เลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็รีวิวหมดแล้วนะ ก็ผลที่ผมจะแนะนำในการฟาร์มก็มีอยู่สองผลนะครับ ผลหมากับผลแมวนะครับ แล้วก็ผลที่ผมแนะนำ PVP ก็จะเป็นในส่วนของผล Dark ครับ ส่วนผลโมจิไม่รู้นะ ว่ามันดีไหม แต่ผมก็ว่าใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ไปแล้ว